มาแล้วครับ ขบวน ห้าสามหนึ่ง นะครับ กำลังจะผ่านสถานีบ้านแฮดนะครับ ก็ได้ จี อี เอ เช่นเคยนะครับ นิดเดียวนะครับ พอ ห้าห้าเจ็ด ผ่านไป ห้าสามหนึ่ง ก็หัวโผล่มานะครับ ไปแล้วครับ ขบวน ห้าสามหนึ่ง วันนี้นี่มาช้านะครับ เลยได้ถ่ายนะครับ <laughs> นานๆจะเห็น ห้าสามหนึ่ง มาแจ้งๆขนาดนี้นะครับ ปกตินี่จะมาดึกมากครับ